ทศชาติชาดก เรื่องพระเตมีผู้ยิ่งด้วยเนกขัมมบารมี ตอนที่ 16 จากตอนที่แล้ว พระวิสุกรรมเทพบุตร ได้รับพระบัญชาของท้าวสักกะเทวราช ให้นำเครื่องประดับทิพย์มาประดับกายพระโพธิสัตว์ ซึ่งพระโพธิสัตว์ ครั้นได้รับการประดับพระกายเสร็จแล้ว จึงเสด็จไปประทับยืนที่ริมปากหลุม ตรัสถามนายสารถีว่า ท่านจะขุดหลุมไปทำไม ส่วนนายสารถีได้กล่าวต่อไปว่า พระโอรสของพระราชาเป็นง่อยเปลี้ย พระราชารับสั่งให้เราฝังเท้าเธอซะในป่า พระโพธิสัตว์จึงตรัสว่า เราไม่ได้เป็นคนหนวก ไม่ได้เป็นคนใบ้ ไม่ใช่คนง่อยเปลี้ย ถ้าท่านฝังเราซะในป่าเนี่ย ก็เท่ากับว่า ท่านทำสิ่งที่ไม่เป็นธรรม แล้วจึงทรงเหยียดพระหัตถ์ออก ตรัสเชื้อเชิญให้สารถีมองดูพระองค์ ด้วยพระดำรัสว่า เชิญท่านดูขาและแขนของเราสิ แล้วเชิญฟังคำภาษิตของเรา สุนันทสารถีได้ฟังดังนั้นก็คิดว่า เขาเป็นใครหนอ จึงหยุดพักการขุดหลุม แล้วเงยหน้าขึ้นแลดู เมื่อได้เห็นพระโพธิสัตว์ก็อัศจรรย์ใจ คิดไม่ถึงว่า จะได้พบคนที่แต่งกายงดงามดังเทวดา ท่ามกลางราวไพรแห่งนี้ จึงถามไปว่า ท่านน่ะเป็นใคร เป็นเทวดาหรือคนธรรพ์ หรือเป็นท้าวสักกะเทวราช หรือว่าเป็นบุตรของใคร พระโพธิสัตว์จึงตรัสว่า เราไม่ใช่เทวดา แต่เราเป็นโอรสของพระเจ้ากาสิกราช ผู้ที่ท่านกำลังจะฆ่านั่นแหละ บุคคลนั่งหรือนอนใต้ร่มเงาของต้นไม้ใด ไม่พึงหักรานกิ่งของต้นไม้นั้น เพราะผู้ประทุษร้ายมิตรเป็นคนเลวทราม พระราชาเป็นเหมือนต้นไม้ เราเป็นเหมือนกิ่งไม้ ตัวท่านเป็นเหมือนคนอาศัยร่มเงา ถ้าท่านฝังเราเสียในป่า ท่านก็ทำสิ่งที่ไม่เป็นธรรม แม้พระโพธิสัตว์จะตรัสอย่างนี้ สารถีก็ยังไม่เชื่อ พระองค์จึงได้ตรัสพระคาถาบูชาคุณของมิตร ห้าคาถาแรก มีใจความว่า บุคคลใดมิได้ประทุษร้ายมิตร ทั้งเป็นที่อาศัยเลี้ยงชีพของชนเป็นอันมาก บุคคลนั้น เมื่อไปสู่ที่ใด ย่อมมีอาหารมากมาย ได้รับการบูชาจากหมู่ชน พวกโจรย่อมไม่ทำร้ายบุคคลนั้น แม้กษัตริย์ก็เบียดเบียนเขาไม่ได้ เมื่อเข้าสู่ที่ประชุมในสภา ย่อมเกิดความยินดีปรีดา ได้รับการยกย่องและเชิดชูเกียรติในที่นั้นๆ มิตรภาพที่ดีเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งกว่าจะสร้างให้เกิดขึ้นได้นั้นแสนยาก ต้องใช้เวลานาน บุคคลแม้มีมิตรที่ดีเพียงคนเดียว แต่ถ้าหากรักษามิตรภาพนั้นให้ยั่งยืน ย่อมได้ที่พึ่งอาศัยอันอบอุ่น ประดุจบุตรได้กลับเข้าสู่อ้อมอกของมารดาฉะนั้น พระเตมิยราชกุมาร เมื่อตรัสมาถึงคาถาที่ห้า ทรงเห็นว่า สุนันทสารถี ยังฟังพระองค์อยู่ จึงตรัสคาถาที่หกต่อไปว่า บุคคลผู้ใด ไม่ได้ประทุษร้ายเหล่ามิตร บุคคลผู้นั้นบูชาผู้อื่น ก็ย่อมได้รับการบูชาตอบ ไหว้ผู้อื่น ก็ย่อมได้รับการไหว้ตอบ เขาย่อมได้รับเกียรติยศเป็นอันมาก คาถาที่เจ็ดมีความว่า บุคคลผู้ใด ไม่ได้ประทุษร้ายเหล่ามิตร บุคคลผู้นั้น ย่อมรุ่งเรืองดังกองเพลิง ย่อมไพโรจน์ดุจเทวดาผู้มีสิริประจำตัวฉะนั้น คาถาที่แปดมีความว่า บุคคลผู้ใด ไม่ได้ประทุษร้ายเหล่ามิตร โคทั้งหลายของบุคคลผู้นั้น ย่อมตกลูกบ่อยๆ ธัญพืชที่หว่านในนาย่อมงอกงาม เขาย่อมได้บริโภคผลของพืชพันธุ์ที่ได้หว่านเอาไว้อย่างแน่นอน คาถาที่เก้ามีความว่า บุคคลผู้ใด ไม่ได้ประทุษร้ายเหล่ามิตร บุคคลผู้นั้นแม้ตกเหว ตกภูเขา หรือตกต้นไม้ ย่อมได้ที่พึ่งอาศัย ไม่เป็นอันตรายแต่อย่างใด คาถาที่สิบมีความว่า บุคคลผู้ใด ไม่ได้ประทุษร้ายเหล่ามิตร เหล่าอมิตรย่อมย่ำยีบุคคลผู้นั้นไม่ได้ ดุจต้นไทรพุ่มใหญ่ที่มีรากงอกงาม ซึ่งพายุไม่อาจพัดให้ล้มลงได้ฉะนั้น ธรรมดาผู้ที่บูชามิตรทั้งหลาย แม้ตนเองก็ย่อมได้รับการบูชาตอบ ผู้มีปกติสักการะบูชาและกราบไหว้แด่กัลยาณมิตร มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้น ในชาติต่อไป เขาย่อมเกิดในตระกูลสูง ย่อมได้รับการสักการะและบูชาในภพชาตินั้นๆ ฝ่ายสุนันทสารถี แม้จะได้ฟังพระโพธิสัตว์แสดงธรรมด้วยคาถาถึงสิบคาถา ก็ยังเคลือบแคลงสงสัยว่า ท่านผู้นี้เป็นใครกันหนอ หรือว่าจะเป็นพระเตมียราชกุมารจริงๆจึงได้ขึ้นจากหลุมเดินไปดูที่รถ ก็มิได้เห็นพระโพธิสัตว์ประทับอยู่ จึงกลับมาแลดูพระองค์ ก็จำได้ว่า ใช่พระเตมียราชกุมารแน่แล้ว จึงหมอบลงแทบพระบาทของพระโพธิสัตว์ ประคองอัญชลีทูลวิงวอนว่า ข้าแต่พระราชโอรส ขอพระองค์จงเสด็จกลับพระนครเถิด ข้าพระบาท จะนำพระองค์กลับสู่ราชมณเฑียร ขอพระองค์จงครองราชสมบัติ ขอจงทรงพระเจริญ พระองค์จะอยู่ทำอะไรในป่านี้เล่า พระโพธิสัตว์จึงตรัสกับนายสารถีว่า แน่สารถี เราน่ะไม่ต้องการราชสมบัติ ซึ่งพรั่งพร้อมด้วยหมู่ญาติและโภคทรัพย์ ที่จะต้องได้มาพร้อมกับการประพฤติอธรรม ส่วนสารถียังมีความหวังว่า อย่างไรเสียพระราชกุมาร ก็คงจะเสด็จกลับ เพื่ออนุเคราะห์ตนให้ได้รางวัล จึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระราชบุตร ขอพระองค์จงเสด็จกลับเถิด เมื่อพระองค์เสด็จกลับไปแล้วจะทำให้ข้าพระองค์ได้รางวัลอันน่าปลื้มใจ พระชนกและพระชนนี จะพระราชทานรางวัลให้แก่ข้าพระองค์ ข้าแต่พระราชบุตร ขอพระองค์จงเสด็จกลับเถิด เมื่อพระองค์เสด็จกลับไปแล้วเนี่ย นางสนมและกุมารทั้งหลาย ทั้งพ่อค้าและพราหมณาจารย์ จะยินดีให้รางวัลแก่ข้าพระองค์ ข้าแต่พระราชบุตร ขอพระองค์จงเสด็จกลับเถิด เมื่อพระองค์เสด็จกลับไปแล้ว กองทัพช้างกองทัพม้า กองทัพรถ กองทัพราบทั้งหลาย จะยินดีให้รางวัลแก่ข้าพระองค์ ข้าแต่พระราชบุตร ขอพระองค์จงเสด็จกลับเถิด เมื่อพระองค์เสด็จกลับไปแล้วนะ ชาวนิคมชาวชนบทผู้มีทรัพย์มาก จะประชุมกันให้รางวัลแก่ข้าพระองค์ เป็นปกติธรรมดาของคนทั้งหลาย จะพูดหรือจะทำอะไรก็ตาม ย่อมหวังผลตอบแทนเป็นค่าจ้างและรางวัล สุนันทสารถีก็เช่นกัน เมื่อเห็นผลตอบแทนที่จะได้อย่างมหาศาล จากการเสด็จกลับของพระราชกุมารรออยู่เบื้องหน้า จึงทูลอ้อนวอนพระราชกุมาร ขอให้เสด็จกลับด้วยความหวังอย่างเต็มเปี่ยม แต่พระราชกุมาร ผู้ซึ่งได้หลุดพ้นจากพันธนาการแห่งราชสมบัติมา ได้อย่างแสนลำเค็ญ เมื่อทรงสดับคำของสารถีแล้ว จึงตรัสบอกให้เขาทราบว่า พระชนกและพระชนนี สละเราแล้ว ชาวแว่นแคว้น ชาวนิคม และกุมารที่เป็นเพื่อนของเรา ก็สละเราแล้ว เราไม่มีเหย้าเรือนของตน พระชนนีสละเราแล้ว พระชนกก็สละเราจริงๆเราจะบวชอยู่คนเดียวในป่า ไม่ปรารถนากามคุณทั้งหลาย เมื่อพระโพธิสัตว์ ทรงนึกถึงความสำเร็จที่จะมาถึงในเวลาอันใกล้ ก็ทรงเกิดปิติโสมนัสอย่างล้นพ้น จึงทรงเปล่งพระอุทานว่า ความหวังของเหล่าบุคคลผู้ไม่รีบร้อน ย่อมสำเร็จแน่นอน ความประพฤติชอบของเรา ที่ได้พยายามมาเนิ่นนาน บัดนี้ได้สำเร็จผลแล้ว ท่านจงรู้อย่างนี้เถิดนายสารถี ว่าประโยชน์ที่จะพึงเกิดขึ้นโดยชอบ ของเหล่าบุคคลผู้ไม่รีบร้อน ย่อมเกิดผลแน่นอน ความประพฤติชอบของเราสำเร็จผลแล้ว เราออกบวชแล้ว ย่อมมีแต่ความปลอดโปร่งใจ ไม่มีภัยจากที่ไหนอีก พระโพธิสัตว์ ได้เปล่งคำอุทานขึ้นอย่างนี้ ด้วยทรงดำริว่า ความปรารถนาที่พระองค์ตั้งเอาไว้ ถึงสิบหกปี บัดนี้ ความปรารถนานั้น ประสบผลสำเร็จถึงที่สุดแล้ว แม้ว่าจะต้องทุกข์ทรมานมานานหลายปี แต่เมื่อปณิธานนั้นประสบผล ความสำเร็จนั้นย่อมงดงาม ควรค่าแก่การรอคอย จึงตรัสเช่นนั้น ส่วนสุนันทสารถี แม้ได้ฟังพระดำรัสที่งดงามถึงเพียงนี้ ก็ยังไม่สิ้นหวังที่จะเชิญพระราชกุมาร ให้เสด็จกลับ แต่เขาจะกล่าวอย่างไรต่ออีก โปรดติดตามตอนต่อไป